คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense ในอัปเดตต่อมานะครับครั้งที่แล้วนะฮะเราได้อัปเดตไปก็คือทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับในอัปเดตนี้จะมีทั้งหมด ห้า ตัวนะฮะและตัวใหม่นะครับผมก็คือตัวนี้เลยนะครับผมโซโลจูโน่นะครับหรือว่าโซโลวาโนคุนินะครับผมห้าดาวนะครับตอนนี้มาแค่ห้าดาวนะครับในอนาคตหกดาวก็อาจจะมานะครับตัวนี้เป็นห้าดาวตัวแรกที่เข้าตู้ในอัปเดตนี้นะฮะในอัปเดตนี้มีอะไรใหม่เยอะแยะมากมายอย่างเช่นออฟใหม่นะครับผมแล้วก็ buff nerf ต่างๆนานาพร้อมกับว่าใครที่อยู่ใน Discord ของ All Star Tower Defense นะครับก็จะมีเป็นบอก banner ใช่ไหมบอกตู้ว่ามีอะไรบ้างตอนนี้มันสามารถบอกได้นะครับว่าตอนนี้มีโกอะไรบ้างนะครับตัวโกนะครับซึ่งไม่เป็นไรนะครับในวิดีโอนี้เราจะมาพูดแค่ว่าตัวใหม่นั้นมีอะไรบ้างนะครับจะมีโซโลโจเซฟโจสตาร์แล้วก็เป็นตัว Hunter Hunter เมอร์ลินจาก Fate Grand Order ด้วยนะครับผมโอเคในวิดีโอนี้เราจะมารีวิวโซโลจูโน่นะครับเรามีเพชรอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง นะครับเราจะมาสุ่มกี่ทีนะครับผมเอาเป็นว่าเรามาสุ่มกี่ทีดีกว่า สาม สอง หนึ่ง เราจะทำการ double click ไป นบไม่มีหนึ่ง roll ต่อมาครับ มาโดโดโรกิโนโดโดโรกิ อ่าสอง roll แล้วครับผมเก้าร้อยเพชรแล้วนะฮะก็ยังไม่มีนะครับเราจะต้องทำการขอเวลาสักครู่นะแล้วผมขอแดกจับแดกก่อนจับแดกโอเคอยากกินเลยบอมบอมตอนนี้เราส่งไปสองครั้งที่สามน่าจะได้เลยนะครับขอเถอะมา ชิง ยังไม่มาครับสามทีนะครับตอนนี้หมดไปสามทีแล้วโอ้โหผมก็ต้องมานั่งให้อาหารอีกคือผมบอกเลยว่าตัวห้าดาวผมมันเยอะมากๆนะครับอันนี้ไม่ได้จะอวดนะครับแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันน่ารำคาญจริงๆนะถ้าเกิดตัวห้าดาวมันเยอะเนี่ยตัวเก็บต่างๆเนี่ยมันจะน้อยลงเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหมแบบมันจะน้อยลงอ่ะนั่นแหละคือมันไม่ค่อยดีนะครับสำหรับคนที่มีตัวเยอะก็น่าจะรำคาญอยู่ มารอบนี้ ต้องได้แล้วอันนี้ผมเชื่อว่าผมได้ เย้ ผมได้โซโลแล้วนะ ตอนนี้คือโซโลตัวแรกที่เราได้มานะครับก็บอกเลยว่า ผมอาจจะไม่ได้เปิดทีละขั้นทีละตอนนะแต่ตอนนี้ผมได้แล้วเอาว่าโซโลผมตอนเนี้ยไอโซโลเนี่ยเดี๋ยวในอนาคตนะมันต้องมีหกดาวแน่ๆนะจริงๆผมก็สามารถสุ่มได้เลยนะผมขอสุ่มอีกแล้วกันนะครับเราเสียไปเท่าไหร่นะเราสุ่มไปสี่สิบครั้งนะครับผมครั้งละสิบนะครับก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ผมก็ได้มานะครับแต่มันก็เยอะอยู่นะสำหรับหลายๆคนนะครับมันน่าจะมีที่ถูกกว่านี้บางทีหมุนครั้งหนึ่งอาจจะได้เลยก็ได้แต่อันนี้คือค่อนข้างเกลือมากๆนะจ๊ะเราจะเอาพวกนี้จับกินเลยนะครับไม่ต้องสนใจครับ โอเค ผมขอสุ่มนะ ไป อันนี้ผมสุ่มเก็บไว้นะครับทุกคนผมอยากจะมีเก็บไว้เฉยๆสักสามตัว นี่มาแล้วโซโลอีกตัวหนึ่ง อ่าเอาง่ายๆคือผมได้สามตัวการันตีละการันตีแล้วผมได้สามตัวนะครับหนึ่งการันตีคือหกสิบครั้งนะครับสุ่มทั้งหมดหกครั้งนะถ้าหมุนสิบรอบก็หกสิบครั้งเราจะได้การันตีหนึ่งตัวนะครับซึ่งในหนึ่งการันตีของผมเนี่ยผมโชคดีคือผมได้สามตัวเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นโชคดีแล้วกันนะ สองพันเจ็ดร้อย เพชรนะ สองพันเจ็ดร้อย เพชรเดี๋ยวผมก็จะได้โซโลอีกหนึ่งตัวนะครับอันนี้คือการันตีสำหรับครั้งนี้จริงๆผมสามารถเก็บการันตีได้ในในเซิร์ฟเวอร์นี้นะแต่ผมก็ขอไม่เก็บแล้วกันเนื่องจากว่าทุกๆครั้งที่ผมนี่ไงผมได้อีกแล้วโอ้โหโซโลโอเคสวยสวยสวยก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะโอเคเราจะ skip ไปเลยกันหวังว่าคงไม่ได้อีกหนึ่งตัวนะโอเคผมไม่ได้ครับตอนนี้ผมมีโซโลทั้งหมดสามตัวนะครับผมถามว่าผมเก็บอะไรทำไมขนาดนี้คือผมเก็บไว้เฉยๆนะไม่มีอะไรมากโอเคเราจะมาเริ่มกันเลยครับโซโลผมจะต้องแปดสิบครับเพราะว่าโซโลเป็นหนึ่งตัวที่ผมชอบมากนะครับเพราะมันใช้ดาบถ้าผมไม่ใช้ดาบผมก็ไม่นี่หรอก <laughs> จริงๆมันใช้ดาบแล้วผมเลยชอบมากๆโอเคผมใช้ตัว อี เอ็กซ์ พี ไปนะครับประมาณกี่ตัวไม่รู้เดี๋ยวมันจะบอกนะว่าเราใช้ไปประมาณกี่ตัวโอเคผมเอานี่กินเลยจับกิน แปดสิบใช้ไปสิบสี่ตัวครับประมาณนี้เราได้ quest ด้วยรับ quest มาเราจะเอาเอ้ยเดี๋ยวเราต้องเอา orb ออกก่อนโอเคเราจะต้องเอา orb ไปใส่กิลกาเมสก่อนโอเคเราจะใช้โซโลนะครับผมห้าดาวแปดสิบนะฮะไปลงนะครับรีวิวกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ stat พื้นฐานของโซโลเรามาดูกันดีกว่าโซโลพื้นฐานนะครับโจมตีสี่วิโจมตีหนึ่งทีระยะยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ damage อยู่ที่สองร้อยหกสิบแปดนะครับผมโห mystical ด้วยบอกเลยว่าน่าจะ โอ พี มากๆเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันเลยในโหมด story นะครับอัปเดตนี้นะครับมันอัปเดต orb ใหม่มาแล้วก็อัปเดต story ใหม่นะครับก็คือ Sword Art Online นะครับเป็น dungeon นะในภาคแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันทีหลังนะเราจะมารีวิวที่นี่ก่อนเลยโอเคเอาเป็นด่านนี้แล้วกันง่ายดีนะครับมาดูกันว่าโซโลผมนั้นจะโหดขนาดไหนนะโอ้โหดูครับทุกคนโอ้โห โซโลวาโนะคุนิโคตรเท่หวังว่าเกมนี้คงไม่โดนลิขสิทธิ์นะเนื่องจากว่าตัวโมเดลเนี้ยแม่งเหมือนมากๆเลยครับโอเคทุกคนผมมาแล้วครับตอนนี้ผมอยู่ใน map ของ Alabasta One Piece นะครับผมโอ้โห โห เดี๋ยวนะ ค่อนข้าง โอ พี เลยเนี่ยอ๋อมันใช้เงินอยู่นะครับมันใช้เงินหกร้อยนะครับในการวางหนึ่งทีจริงๆผมเอาค่าคอร์สเนี่ยมาลดนี้ก็ได้แต่ว่าไม่เป็นไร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 ทุกคนไม่เป็นไร it's okay เดี๋ยวจะเอากิลกาเมสวางไว้ก่อนนะครับเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดผม skip wave เนี่ยผมก็ยังไงผมก็ได้เงินนี่ว่าโอเคช่างมันก็โซโลนะครับผมเรามาพูดถึงระยะของโซโลนะระยะของโซโลนี่คือค่อนข้าง โอ พี เลยนะจริงๆค่อนข้าง โอ พี เลยแต่ผมไม่รู้กันว่าท่าดาบมันเป็นท่าอะไรนะเดี๋ยวมาดูกันทีหลังโอเคผมขอเปิดเอฟเฟกต์ ก่อนปรับเป็น High จริงๆในวิดีโอนี้มีโค้ดด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะให้โค้ดกันท้ายคลิปนะครับผมรอสักครู่หนึ่งรอสักครู่ให้มัน skip wave ไปนะฮะโอเค skip wave เราจะวางโซโลกันนะครับผม เฮ้ย โห สามดาบ โหเท่เฮ้ยนี่เท่จริงนี่ผมตื่นเต้นมากเลยเนี่ยเฮ้ยมันเท่จริงว่ะอันนี้คืออัปเดตนี้ไม่มีหกดาวนะครับไม่มีหกดาวนะแต่ว่า อันนี้เท่จริงว่ะ โห โหเท่เท่จัดอันนี้คือเท่จริงเฮ้ยอันนี้อันนี้เท่จริงครับทุกคนโซโล่สามดาบคุณมันช่างเท่อะไรอย่างนี้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรบ้างมีวาโดอิจิมันจิซังไดคิสึแล้วก็ เป็นอะไรนะ ซูซุยนะซูซุยนี่คาบเปล่าวะอ๋อการลิขสิทธิ์ <laughs> โอเคจริงๆวาโดมันต้องคาบนะแต่อันนี้คือการลิขสิทธิ์โอเคไม่เป็นไรถือว่าเป็นการไอ้นี่ได้ดีนะฮะซังไดด้านขวาโอเคสลับกันมั่วเหมือนบล็อกพีทเลยนะ Blox Fruits มันก็จะเป็นแบบนี้แหละโอเคเรามาดูที่อัพเกรดครั้งต่อไปนะครับเป็นหนึ่งเท่าของ damage base เลยนะ ถือว่าทำได้ดีนะเนี่ยโอเคเราขออัพก่อนแล้วกันครับตอนนี้คือยังไม่มีอะไรนะ ขออัพอัพ tower ไปก่อนนะครับทุกคนขอเวลาสักครู่หนึ่ง เฮ้ยผมต้องอัพเกมมาแล้ว เอาเลยแล้วกันอัพไปเลย โจมตี เออโหวาโด วาโดอิจิมันจิซังไดคิสึแล้วก็ซูซุยมันช่างเท่อะไรอย่างนี้โจมตีมัน เมื่อกี้ระยะไม่เพิ่มนะครับแต่ damage เพิ่มนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าโซโลมันจะดีขนาดไหนนะครับอัปเกรดทั้งหมดหกขั้นนะ ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ ขอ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  เอออัพไปเดี๋ยวผมต้องทำ tower ให้เต็มหนึ่งอันก่อนนะครับแต่มันค่อนข้าง แอนิเมชันค่อนข้างดีกว่าครั้งก่อนมากเลยนะคือครั้งก่อนเนี่ยแอนิเมชันมีอยู่ตัวหนึ่งผมรู้สึกว่ามันน่าอึดอัดมากๆเลย โอเคเดี๋ยวผมจะอัพไปอีกหนึ่งขั้นเลยดีไหมยังดีกว่า โอเคตอนนี้ผมอัพได้แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโซโลผมนั้นจะโหดขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมอัพขั้นต่อไปหกร้อยนะครับ damage สามร้อยห้าสิบแปดนะอัพไป โอ้ยเท่เท่เท่อัพครั้งต่อไปเท่อัพเข้าไปเท่แน่ๆเท่สุดๆแต่ระยะเวลาเพิ่มขึ้นห้าวิโจมตีหนึ่งที รอดูครับโซโลผม โอ้โห เท่ แต่คือมันไม่ได้พุ่งใช่ไหมมันแค่กระโดดฟัน ตี โอ้โอเคตอนนี้ยังไม่มี ไม่ไม่มีเขาเรียกอะไรดาบ ดาบที่ไปสู้กับไคโดนะเออยังไม่มีนะตอนนี้ร่างนี้คือยังเป็นแค่แบบเพิ่งเข้าวาโนะเลยนะครับโอเคอัพขั้นต่อไปนะครับ damage เป็น โอ้โห สามพัน กว่าเลยนะ สามพันสองร้อย นะครับ พันหนึ่ง พันสองร้อย นะครับอัพไปเมื่อกี้ โจมตี โซโล เออเอ้ยต่อไปท่าอาชูล่าวะเฮ้ยทุกคนมันเป็นท่าอาชูล่าวะทุกคนผมขอวางอันนี้ไว้กันไว้ไปโซโลไปโจมตีข้างหลังหน่อยอย่ามายุ่งข้างหน้า อัพขั้นต่อไป หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ damage เพิ่ม สองพัน ระยะเพิ่ม สิบห้า โอ้ my gosh มีสามท่าเหรอ เฮ้ยโหท่าเท่ มันต้องเป็นท่าอะไรสักอย่างในในนั้นแน่ๆผมไม่ได้ดูนะ แต่คือในเกมมันมีอ่ะเออใช่ในเกมมันมีผมจำได้แต่มันชื่อท่าเมื่อกี้มันชื่ออาชูราสักอย่างโอเคครับอัพขั้นต่อไปนะฮะโอ้โหนี่คือมันเก่งกว่าโกฮังแล้วก็เก่งกว่าทังเลยนะเนี่ย damage อยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยสามสิบเก้า นะครับอันนี้คือ damage โคตรเยอะนะทุกคน damage เยอะมากระยะโคตรกว้างยังไม่มีเมอร์ลินนะครับที่เป็น unit ประเภทใหม่นะฮะที่จะทำการ buff ตัวละครเพิ่มระยะการโจมตีไกลกว่าเดิมอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันในครั้งหน้านะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอวางเออร์วินก่อนเลยนะครับผมผมจะได้รู้ว่าโซโลผมนั้นมันจะ damage เท่าไหร่นะครับ ได้เวลาแล้ว โซโลตอนนี้คือโซโลแม่งเท่มากครับตอนนี้สำหรับสายตาผมคือตัวนี้อาจจะต้องติด meta หรือเปล่าอาจจะเป็นตัวเล่นขำๆก็ได้ใครจะไปรู้แต่สำหรับผมผมว่าโซโลแม่งเจ๋งมาก โอเคเดี๋ยวผมขอ buff เลยแล้วกันครับผมต้อง buff ตัวนี้ buff ตัวนี้ แล้วก็ buff ตัวนี้ damage อยู่ที่มันก็คล้ายๆมันมีอยู่ตัวหนึ่งอะชื่อจิระยะ อืมพอแปดสิบนะมันจะประมาณนี้ครับทุกคนแต่ว่าโจมตีเป็นเป็น เอ โอ อี กลมๆนะแล้วคือมันไกลมากแต่ต้องมาดูกันว่าตัวโซโลเนี่ยมันอัพถูกกว่าหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าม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 าโซโลมันจะอัพถูกกว่าหรือเปล่าตอนแรกหกร้อยใช่ไหมครับอ่าตอนแรกหกร้อยนะครับผมแล้วก็อัพไปห้าร้อยนะครับบวกไปห้าร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็บวกไปหกร้อยนะครับบวกไปหกร้อยแล้วก็บวก หนึ่งพัน นะครับแล้วก็บวก หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็บวก หนึ่งพันแปดร้อย น่าจะหมดนะครบละมันอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าสิบ นะครับจะคล้ายๆมินาโตะอยู่เหมือนกันนะอันนี้ผมคิดถูกนะน่าจะคิดถูกผมใช้เครื่องคิดเลขไม่น่าคิดผิดก็ประมาณนี้นะสำหรับโซโลนะครับทุกคนใครที่คิดเห็นอย่างไรกับโซโลนะครับใครที่คิดว่าตัวนี้มันสุดยอดมากๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดไลค์เยอะๆนะครับ ในคลิปนี้ผมอยากให้ทุกคนโหวตว่าถ้าตัวนี้มันดีมันเหมาะสมก็กดไลค์นะครับผมกดไลค์กันเยอะๆแต่ถ้าไม่ดีไม่ต้องกด dislike นะแต่ไปดูว่า ให้คอมเมนต์ว่ามันไม่ดียังไงแล้วก็มีปัญหาอะไรกับตัวนี้หรือเปล่าและตัวหกดาวในอนาคตมันจะประมาณไหนก็ลองคอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นกันดูนะครับในวิดีโอนี้สำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมผมจะให้ไว้ใต้คลิปนะครับผมมันจะมีอยู่นะฮะอันนี้คือโค้ดใหม่นะครับโค้ดใหม่เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่อันนี้คือโค้ดใหม่แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีนะครับอ่านี่คือโค้ดใหม่ ได้ตัว อี พี มานี่นะครับมันจะให้ gem นะครับผมให้ gem แล้วก็ให้โกแล้วก็ให้ตัว อี พี ด้วยนะครับอันนี้นะครับโค้ดนี้ต่อมาคือโค้ดนี้นะครับต่อมาคือโค้ดนี้นะครับผมโค้ดนี้นะครับใต้คลิปก็จะมีเช่นกันนะครับมันจะให้ gem หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมก็สำหรับวิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับใครชอบยังไงใครไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์แชร์กันดูสำหรับตัวนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันวิดีโอหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมเจอกันครับผมในตัวถัดไปในชั่วโมงข้างหน้าครับบ๊ายบาย